พุ่งพุ่ง สวัสดีค่ะ AP tarot by MukMuay นะคะ วันนี้เรามาพบกับอากาศร้อนๆอีกแล้วนะคะ ก็เลยต้องอันนี้มาทำเป็น เขาเรียกอะไรดี accessory ในการถ่ายทำ <laughs> อุปกรณ์ จริงๆมันไม่เกี่ยวเนาะ มันไม่เกี่ยวอะไรกับการอัดคลิป แต่ว่าเอาทำให้มันมีอะไรบ้างนะคะ เผื่อเดี๋ยวทุกคนจะได้แบบ เออแบบไม่เบื่อไม่เซ็งนะ แปลกตากันบ้างนะคะ อืม วันนี้เราจะมาเล่นพลังงาน negative อีกแล้วนะคะ พลังงาน negative นะสำหรับใครที่ชอบฟังพลังงานแบบดีๆนะคะ positive ก็ลองข้ามคลิปนี้ไปก่อนนะคะมันเพราะว่าคนเราในในความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันมีทั้งบวกและลบนะคะขั้วบวกขั้วลบนะคะ มันอยู่ที่ว่าใครเป็นคนมองเรานะคะ อันนี้จะมาเล่นในหัวข้อ Pick a card หรือ Pick a pile หรือ Pick a deck ในหัวข้อ คนรอบตัวคุณนะคะ นินทาคุณเรื่องอะไรนะคะ คนรอบตัวคุณ สังคมที่คุณอยู่คนอื่นนะคะ นินทาคุณเรื่องอะไร คนรอบตัวรอบข้างนะคะ เรามาดูกันว่าเขาพูดถึงคุณนะคะ เหมือนแบบเป็นอะไรที่บางอย่างที่เขาไม่พอใจ ไม่ไม่ชอบคุณนะคะบูลลี่นะแล้วเขานินทาคุณว่าอย่างไร เรื่องอะไรนะคะ ก็ลองดูเผื่อจะตรงนะคะเผื่อพลังงานจะตรงนะเสียงเบาไปใช่ไหม เดี๋ยวรอดู แล้วคุณจะต้องเยียวยาตัวเองยังไงนะคะ พลังงานจะเป็นกลุ่มคนธาตุใดราศีใดได้บ้าง เรามาดูกันนะคะ ก็จะเป็น วายฉีดแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อนะคะเขาอาจจะนินทาแบบตามที่เขาเห็นนะคะ เราก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ อันนี้มันเป็นแค่ความคิดของคนอื่นนะคะเขาเอาเอาคุณไปนินทาเรื่องอะไรเท่านั้นเองนะคะ ปัจจุบันนี้มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ไม่มีใครที่ไม่ถูกนินทาเป็นเรื่องปกติ อ่ะเรามาดูกันเราจะให้คุณได้รับ energy ของไพ่ทาโร่ให้เลือกนะคะนะนะเป็นเรื่องปกตินะคะ ไม่ได้ไปเพิ่มความทุกข์ใจให้คุณ ถ้าเกิดได้พลังงานที่แรงๆ คุณก็ทิ้งไว้ที่นี่นะคะ ไม่ต้องเอาไปเนาะอ่านะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าจะมีให้ทั้งหมดสามเด็กเหมือนเดิมแหละเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเรียงไพ่แป๊บหนึ่งนะ เอามาจากข้างล่างนะคะ เดี๋ยว เผื่อต้องกลับขึ้นมาอัด ข้างบน ตอนนี้จะเปลี่ยนเวลาจากเช้าจะเปลี่ยนจากตอนแรกที่จะอัดเช้าสายๆใช่ไหมคะ เราจะเปลี่ยนมาอัดกลางคืนแล้วนะคะ อืม เพราะว่ากลางคืนเงียบแล้วก็คงจะไม่ร้อนมาก ไปกว่านี้แล้วนะคะ หลังจากที่งานบ้านฆ่าชีวิตเราไปครึ่งวันค่อนวันแล้วนะคะ เออ แค่ซักผ้าปั่นผ้าตากค่ะ แค่แค่ตากนะ ตากเก็บ ตาก หลายแบบต้องแยกไง เพราะว่ามันเป็นผ้าที่แบบว่าบางอย่างก็ต้องซักมือนะคะ มันก็ต้องแยกแล้วที่ตากก็อยู่คนละที่เลย นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะไม่เหมือนชาวบ้านเขานะคะ เวลา <laughs> ซักผ้าทีเหน็ดเหนื่อยนะคะ ยังก็ออกรบนะ อืม คราวนี้มาดูกันว่า คนที่เขานินทาคุณ เขาจะนินทาคุณเรื่องอะไรนะคะ แต่ละกอง เออแล้วเดี๋ยวเราจะให้ Oracle นะคะ ใช้ Oracle ตัวนี้นะคะ Heal Yourself เนาะ กองไพ่มีให้เลือกทั้งหมด สามกองก็พอแล้วเนาะสามกองก็จะหายใจไม่ทันแล้วนะคะ หมอก็หมดพลังงานไปเยอะนะคะ ก่อนจะ clarify ไพ่ได้นี่เหนื่อยนะคะ คนที่อ่านไพ่ไม่ได้แบบว่าเขาไม่ได้มีแค่ความสนุกสนานอย่างเดียวในการอ่านไพ่ให้คุณฟัง นะคะ ต้องใช้พลังงานนะคะ energy นะ พลังงานในการสื่อกับไพ่นะคะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ลองดูนะคะว่าคุณจะ ได้พลังงานแบบไหน แป๊บนึงนะคะ ขอเรียงไพ่ก่อน